สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับ ก็มากันเรื่องเบาๆบ้างนะครับเนาะวันนี้มาด้วยเรื่องนะไม่ใช่บนหน้านะครับ เป็นบริเวณสะดือนะครับ สะดือเบี้ยวหลังคลอดแก้ไขยังไงนะครับเนาะภาษาอังกฤษคือ pregnancy and belly button นะครับเนาะว่า มันมีปัญหาแล้วเราแก้กันยังไงนะครับเนาะก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้เลยนะครับเนาะให้กับ DRK Channel ของเราด้วย ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับ เริ่มเรื่องเลยแล้วกันเลยนะครับเนาะวันนี้อาจจะใช้เวลาได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปนะครับ การใส่เสื้อผ้าเอวลอยเป็นที่นิยมของสาวๆเป็นอย่างยิ่งนะครับเนาะ แล้วก็ หลายๆคนนะครับ คุณแม่หลังคลอดก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับเนาะก็หุ่นก็อาจจะสามารถกลับมาดีๆได้จนเหมือน สาวๆผู้ยังไม่เคยตั้งครรภ์มาก่อนเลยนะครับ แต่ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นคือหลายๆคนนะครับ หลังตั้งครรภ์ไปแล้วเนี่ยสะดือมันเปลี่ยนรูปร่างนะครับ รวมทั้งเปลี่ยนตำแหน่งด้วย เราจะแก้ไขมันยังไงดีนะครับเนาะ ทีนี้มาดูกันนะครับ สะดือเนี่ยมันก็มี รูปร่างหน้าตาหลายๆแบบนะครับ แบบรีแบบขวางแบบมีฮูดด้านบนนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนั้นเราไม่พูดถึง เราพูดถึงตำแหน่งนะครับ ปกติเนี่ยนะครับสะดืออยู่ตรงไหนนะครับ เอาเอวเป็นหลักเนาะ อันนี้เป็นสันกระดูกด้านข้างนะครับ iliac crest ลากเส้นขนานพื้นมานะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งประมาณเดียวกัน โอเคไหมครับ หรืออาจจะต่ำกว่านิดหน่อยนะครับเนาะ โดยประมาณนะครับ แต่เมื่อ ตำแหน่งได้แล้วนะครับเนาะในแนวนอนนะครับ แนวตั้งเนี่ย หลายๆคนมักจะคิดว่าสะดือเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ตรงกลางเสมอไปนะครับ ซึ่งมันมีงานวิจัยออกมานะครับเนาะ ว่าสะดือเนี่ยไม่ใช่อวัยวะที่อยู่ตรงกลางเป๊ะ 100% นะครับ มันอาจจะเอียงไปทางซ้ายหรือทางขวานิดหน่อย นะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับเนาะ แต่ว่าในจินตนาการของเราเนี่ย การมีสะดืออยู่ตรงกลางหน้าท้องเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไอเดียลหรือเป็นอุดมคติที่สุด นะครับ โดยเฉพาะคนไข้หลังคลอดเนี่ย นะครับ ท้องมันยืดออกนะครับ อะไรต่างๆมันยืดออกไปหมดนะครับ พอเราหลังคลอดไปแล้วเนี่ย สะดือไม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับเนาะ มันเกิดจากอะไรนะครับ ก็เกิดจาก พังผืด เขาเรียก fascia ด้านในนะครับ มันยืดออกแล้วมันหดกลับมาในตำแหน่งที่ไม่เหมือนเดิมนะครับรวมอาจจะมีเขาเรียก diastasis recti นะครับ คือผนังหน้าท้องเนี่ยมันแยกออก แล้วมันไม่ได้ยุบกลับเข้ามาหากันในที่เดิม ทำให้ตำแหน่งสะดือมันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันเนี้ย หลายๆรายก็ต้องมาจบด้วยการ หลังคลอดแล้วใช่ไหมครับ หมดหน้าที่ของการเป็นคุณแม่แล้วเนี่ยก็อยากจะทำสวยนะครับ ก็เลยมาทำศัลยกรรมตกแต่งหน้าท้องร่วมกับการแก้ไขสะดือไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเคสวันนี้ที่ให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นคลิปนะครับที่ผมเคยทำไว้นะครับเนาะ ก็มีการตกแต่งหน้าท้องตัดหลังหน้าท้องแล้วก็ย้ายขยับสะดือให้อยู่ในแนวกลางได้ด้วยนะครับเนาะ ภาพอาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะ เนาะอันนี้ก็เป็นด้านบนคนไข้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นหนังหน้าท้อง อันนี้เป็นหัวเหน่าเนาะขาทั้งสองข้างอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ก็เลาะไปนะครับแล้วก็ยกขึ้น เนาะ ไหนดูเนาะดูวิดีโอนะครับโทษนะครับมัน วิดีโอไม่ขยับเนาะโทษที เนี่ยเราก็เย็บ พังผืดฝั่งนี้นะครับให้มันก้ำสะดือมันย้ายมาในแนวตรงกลางนะครับเนาะ สะดือก็สามารถกลับมาได้อยู่ในตำแหน่งตรงกลางเป็นอย่างดี นะครับก็อันนี้ก็จะเห็นเนาะสะดือคว่ำหน้าตำแหน่งผิดไปนะครับ แล้วก็หน้าท้องย้อยลงนะครับก็ทำการผ่าตัดตกแต่งหน้าท้องนะครับ สะดือก็หงายหน้าขึ้นนะครับอยู่ในตำแหน่งที่อุดมคติมากขึ้นเดี๋ยวจะมีรูปหน้าด้านตรงให้ดูด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งย้อยแบบนี้นะครับก็ตัดตกแต่งหน้าท้องก็แบนขึ้นสะดือก็ย้ายกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เนาะเห็นไหมสะดือคว่ำนะครับและตำแหน่งต่ำลงกว่าเดิม ผ่าตัดตัดเนื้อออกนะครับอันนี้แผลยังหายไม่ดีเท่าที่ควรนะครับประมาณสัก7วันเท่านั้นเองนะครับเนาะสะดือก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นระดับ iliac crest นะครับเนาะ ใกล้เคียงปกติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หงายหน้าขึ้นเป็นปกติ นะครับ เนาะวันนี้ก็มาเร็วไปเร็วนะครับสรุปก็คือสะดือเนี่ยมันเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้นะครับหลังตั้งครรภ์นะครับเนาะหลังจากที่มันยืดออกไปแล้วนะครับ ทรวดทรงองค์เอวมันก็เปลี่ยนไปนะครับเนาะรวมทั้งไอ้ ผังผืดเรียก fascia ด้านในมันก็ถูกยืดขยายออกนะครับเนาะเวลามันหดกลับหลังจากเด็กคลอดทารกคลอดออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิม 100% นะครับเมื่อถึงวันเวลาที่เหมาะสมนะครับคุณแม่อาจจะอยากมีหน้าท้องที่สวยขึ้นนะครับก็เลย ต้องการผ่าตัดหน้าท้องนะครับซึ่งคุณหมอถ้าเขาเห็นสะดือที่มันผิดตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะแก้ให้ด้วย นะครับเนาะก็เป็นว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ไขได้นะครับและไม่ต้องกังวล นะครับสุดท้ายก่อนแยกย้ายกันไปนะครับขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเราด้วยนะครับกินวันละ1ช้อนตวงนะครับหรือประมาณ3กรัมต่อวันก็บำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดี 10-15 กรัมต่อวันก็บำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีเช่นกันนะครับแต่อาจจะใช้เวลานานประมาณ 6-12 เดือนโดยประมาณ นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ